รวมรถมือ 2 JK นำเสนอรถเก๋งมือ 2 สวยๆ ให้ท่านรับชมกันนะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นดีๆ เลยค่ะทุกท่านจัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนสบายๆ ได้สูงสุดถึง 6 ปีเลยทีเดียวค่ะ เมื่อท่านผ่อน 2 ปี 4,800 บาทนะคะ ตัดต้นลดดอกเบี้ยให้พร้อมเลยค่ะทุกท่าน สนใจนะคะสามารถทักกันได้ค่ะกับรถ Honda Civic Dimension โฉมตาเหยี่ยวปี 04 เครื่องยนต์เดิม เกียร์ออโต้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาพร้อมฟังก์ชันเครื่องเสียง Pioneer เอกสารเล่มชุดโอนต่อให้ครบเลยนะคะ ราคาเงินสด 105,000 บาทค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี พร้อมใช้งาน พร้อมขับได้เลย ทางใกล้ทางไกลใช้ทางให้กันได้สบายๆเลยนะคะ ติดแบ็คลิสต์ใช้เงินออกรถ 19,000 บาทค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ โปรโมชั่นยอดจัด 87,000 บาทค่ะทุกท่าน ผ่อน 6 ปีค่างวดอยู่เดือนละ 2,500 บาท ผ่อน 4 ปีค่างวดเดือนละ 3,000 บาท หรือผ่อน 2 ปีค่างวดเดือนละ 4,800 บาท ตัดต้นลดดอกเบี้ยให้พร้อมนะคะ สนใจสามารถนัดชมรถด้วยตนเองก่อนได้เลยค่ะ ไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดและเงื่อนไขเพิ่มเติมโทรคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เช็คเครดิตกันก่อนได้ค่ะทุกท่าน หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน ติดต่อกันสายตรงได้เลยนะคะ แต่เพื่อประโยชน์ของทุกท่านแอดมินอยากให้เข้าไปชมตัวรถก่อนตัดสินใจค่ะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็ควรเดินทางไปดูก่อนนะคะสำหรับวันนี้ทางเราขอลาไปก่อนแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ